เดี๋ยวเราจะมาทำ challenge กินอาหารคนที่ผมชอบ1วันครับไม่ใช่ใครที่ไหนครับน้องแนนคนดีคนเดิมยังสีเหลือง
Yellow
มะม่วง
mango
ใช้เมียง
ไม่ตอบ
โอเคครับผมดวนก็สวัสดีสวัสดีพี่น้องชาวไทยแล้วก็วัยรุ่นช้างดาวที่เกิดมาในยุคข้าวยากหมากแพงทุกคนด้วยนะครับผมเป็ดนะครับผม น้องๆครับ วันนี้พี่จะมาทำตามคำขอที่แบบน้องๆเนี่ย DM IG มาหาพี่ทุกวี่ทุกวันนะครับนอกจากจะ DM มาใน IG แล้วยังแบบทัก Facebook คอมเมนต์แฟนเพจนู่นนี่นั่นลามไปถึง TikTok ดีนะไม่มีเบอร์กูอะถ้ามีเบอร์กูนี่โทรมาบอกกูแล้วแม่ย้อยคือมันมีคอนเทนต์หนึ่งครับคอนเทนต์กินตามคือยอดวิวดีมากครับซึ่งมันสนุกตรงไหนวะ เอาจริงทุกวันเนี่ยผมงงนะแต่แปลกมากคนอยากให้ทำเยอะมากแล้วในเมื่อคนแบบขอมากันเยอะเนี่ยมีเหรอครับว่าพี่เป็ดเนี่ยจะไม่ทำให้น้องๆคือผมมาทำแบบกินตามหลายคนแล้วครับแบบทั้งพ่อแม่พี่น้องปู่ย่านะอาตายายนู่นนี่นั่นคือทำมาเยอะมากแล้วมีคนมาคอมเมนต์ครับว่าแบบเนี่ยพี่เป็ดอยากให้พี่เป็ดแบบกินตามพี่แนนหน่อยอยากรู้ว่าแบบพี่แนนเนี่ยเขากินอะไรเขากินเหมือนมนุษย์ทั่วไปไหมพี่เป็ดจัดให้ครับน้องๆครับผมด้วนก็วันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาทำ challenge กินอาหารคนที่ผมชอบ1วันครับหรือก็คือสุดที่รักของผมนั่นเองไม่ใช่ใครที่ไหนครับน้องแนนคนดีคนเดิม ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
ทำไมไม่รับโทรศัพท์อะครับพี่โทรไปตั้ง2 ชั่วโมง
เวอร์ไม่ว่างอะครับ
<laughs> แล้วทำไมครับทำไมไม่ว่างครับแต่ก่อนให้ว่างตลอด
ทำไมอะครับจะให้ว่างตลอดเลยเหรอ
ทำงาน เหรอครับอ๋อแต่งตัวไปไหนครับ
แต่งตัวไปทำงานครับ
นั่งอะไรไปครับ
มีคนไปส่งค่ะ
แค่นี้แหละ แค่นี้แหละ
เนี่ยค่ะ
ไม่แค่นี้แหละ
ยอม
งุนหงิดแล้ว
บ๊ายบาย
คือแบบเรื่องอะมันมีอยู่ว่าจากคริปโตป่ะพวกแบบบิตคอยอะไรเงี้ย
อ่าอ่าฮะ
คือการจะเทรดคริปโตอ่ะนอกจากเรื่องภาษาต้องได้แล้วหัวต้องไวด้วยอย่างชายเมียง
เชียงใหม่
ชายเลียง
เชียงราย
เราเทรดคริปโตได้เล่นบิตคอยได้อ่ะอย่างสีเหลือง
เขียว Yellow
โอ้เห็นไหมโอ้สบายเงี้ยโอ้โหรวยเล่นรวย เข้าเรื่องดีกว่ามีน้องๆคอมเมนต์มาเยอะถามมาเยอะเว้ยว่าแบบอยากให้พี่เป็ดอะทำคลิปกินตามพี่แนนเขาอยากรู้แบบพี่แนนชอบกินอะไรอะไรเงี้ยแนนเป็นคนจังหวัดอะไรนะครับเพชรบุรีใช่ไหม
ใช่
คือเขาอยากรู้ไงว่าแบบเนี่ยน้องแนนแบบชอบกินอะไรอะไรเงี้ยพี่เป็ดกินตามหน่อยอะไรเงี้ยเด็กๆเขาแบบคอมเมนต์มาเยอะมากจริง
นี่กำลัง healthy พอดีเลยอ่ะจังเหมือนรู้
เอาของที่ชอบดีกว่าไม่จำเป็นต้อง healthy
ที่ชอบก็คือ healthy
ตั้งแต่น้องแนนครับอ่ะก็เดี๋ยววันเนี้ยเดี๋ยวพี่จะกินตามน้องแนน3 มื้อนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเอาทีละมื้อแล้วกันเอา
สามมื้อเลยเหรอนั่นกินแค่สองมื้ออ่ะ
ก็พี่โทรหา3 มื้อมีอะไรว่าพี่จะโทรเพิ่มอ่ะมีอะไรป่ะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวคิดเมนูให้
โอเค อ่ะเอาเมนูแรกก่อนเมนูแรกครับขอแบบเมนูแบบเฟี้ยวๆหน่อย
นี่ไงเพชรบุรีก็ข้าวแช่ไหมเคยกินข้าวแช่ไหม
ข้าวแช่เหรอข้าวแช่คืออะไรวะอย่าบอกนะไม่แบบข้าวแช่คือข้าวเดี๋ยวก่อนหุงอ่ะแช่น้ำก่อนหุงอ่ะใช่ปะเนี่ย
ข้าวแช่เฮ้ยทำไมไม่รู้จักอะไปอยู่ไหนมาเนี่ยถ้าไม่เคยก็ลองกินเลย
ไม่แกล้งนะข้าวแช่คืออะไรวะ
ไม่รู้ว่ามีไหมอ่ะ
ปั่นปะเนี่ยให้กินข้าวไม่สุกปะเนี่ย
งานไม่ใช่พี่เป็ดนะ
พี่ไม่เคยปั่นครับพี่จริงใจตลอดครับ
เหรอเหรอ
ใช่ครับยังใช้เมียง
พัก
โอเคได้ครับโอเคครับขอบคุณมาก
โอเค
ครับสวัสดีครับโอเคครับทุกคนมื้อแรกครับข้าวแช่คือในความคิดผมอะพอได้ยินชื่อข้าวแช่ใช่ป่ะผมรู้สึกว่าแบบมันเหมือนแบบมันคือข้าวที่แบบก่อนหุงอะเข้าใจป่ะนั่นแหละครับข้าวแช่เรือรบเห็นน้องเขาบอกว่าเป็นแบบเป็นของขึ้นชื่อของเพชรบุรีด้วยเมื่อกี้น้องเขาบอก feel ข้าวต้มหรออ่ะก็เดี๋ยวขอตัวสั่งก่อนแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าไอ้ข้าวแช่เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวขอตัวสั่งก่อนแป๊บ โอเคครับผมทุกคนตอนนี้เนี่ยข้าวแช่ข้าวโชว์ที่แบบน้องแนนแนะนำมาเนี่ยก็มาถึงผมเรียบร้อยแล้วครับ300 บาทที่ผมสั่งมาเนี่ยไม่ใช่ข้าวแช่ธรรมดาครับข้าวแช่ชาววังอันดับแรกจะเป็นข้าวครับไอ้กล่องนี้เป็นกับนะครับเนี่ยกล่องเนี่ยเป็นพวกกับข้าวครับแต่ว่ามันมีนี่มาให้อะน้ำแข็งมาให้ครับแล้วก็มีข้าวครับนี่ครับข้าวทุกคนข้าวแบบน้อยนะทุกคนน้อยนะดูแต่แบบหอมมากครับมันกลิ่นแบบคล้ายขนมหวานอะเหมือนขนมหวานขอชิมข้าวเปล่าๆกัน ก็ข้าวอะ <laughs> แต่ว่าที่งงครับทุกคนคือมันมีน้ำให้2อันครับอันนี้น้ำเชื่อมเหรอคือไอ้ถุงเนี้ยมันอยู่ในนี้เว้ยผมเลยคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นอันหลักครับเดี๋ยวลองแกะกันแล้วกันแหมและแนนก็ไม่บอกกูด้วยนะว่ากินยังไงชิมแป๊บ มันเป็นน้ำเปล่าครับจืดๆแต่ว่ามันมีกลิ่นแบบกลิ่นคุณยายผมว่ากลิ่นคุณยายคุณย่าอะไรไม่รู้ว่ากลิ่นแบบหอมๆอ่ะกลิ่นไทยๆอ่ะบอกไม่ถูกว่ากลิ่นอะไรอ่ะมันมีไอ้นี่มาให้ครับทุกคนน้ำแข็งใช่ป่ะต้องน้ำแข็งใส่ใช่ป่ะโอเคใส่น้ำแข็งลงไปครับก็เหมือนน้ำแข็งใสดิ ถูกป่ะ <laughs> มันไม่มีคู่มือมาให้ผมอะครับทุกคน งงเจอวัยรุ่นหงอคงเข้าไปมาครับทุกคนชิมกันดีกว่าข้าวแช่ข้าวโชว์ปาลาโก้ปาลาเก้มีดอกไม้เลยครับทุกคนนี่ดอก เนี่ยมีดอกเนี่ยเดี๋ยวลองชิมเลย กลิ่นคุณยายกลิ่นยายกู อธิบายยากรสชาติล้ำลึกเกินไปแล้วเอามาลองมาดูกับข้าวนะครับกับข้าวนะครับ300 บาทคุณได้อะไรได้อะไรไม่รู้ครับทุกคนเนี่ยมันคืออะไรวะมะเขือเหรอ แป้งครับมะเขือมีหมูอร่อยคล้ายๆแบบอาหารอะไรสักอย่างนึงแหละกูลืมแล้วก็กินข้าว เหมือนกูกินยายตัวเองเลยรสชาติคุณยายเลยครับเวลาแบบผมไปของเงินยายอะไรเงี้ยกลิ่นนี้เลยรสชาตินี้เลย อันนี้อร่อยเนี่ยอันนี้อร่อยมากแบบเป็นน่าจะเป็นแบบมะเขือครับแล้วก็มีหมูข้างในอร่อยแบบอร่อยเลยอ่ะ หลายคนอาหารผมกวนตีนนะผมไม่ได้กวนตีนครับมันเป็นอย่างนั้นครับมันเป็นแบบข้าวเย็นๆแล้วก็มีกลิ่นแบบกลิ่นดอกไม้สักอย่างเนี่ยผมคิดว่าเป็นดอกไม้นะหอมๆแล้วก็มีลูกกลมๆครับ อันนี้อร่อยขนมครกเหมือนไม่อร่อยนะแต่มันอร่อยอร่อยเลย อ๋อไอสัตว์เป็ดไอควายหรือมันต้องกินกันอย่างนี้ กินเป็นแบบข้าวมึงกินเปล่าๆมึงก็ไม่อร่อยดิมันต้องเอาไอ้พวกเนี่ยไอ้เนี่ยเส้นๆเนี่ยใส่เข้าไปปั๊บ จะบอกไงดีว่าทุกคนคือแบบมันเย็นอะมันเย็นหรือกูใส่ผิดวะ ครับคุณก็อร่อยดีครับใครอยากลองกินก็ไปลองได้ข้าวแช่ข้าวโชว์สลักโกปาราเก้จบแล้วนะครับสำหรับมื้อแรกเรามาโทรหาน้องแนนกันดีกว่าแล้วมื้อที่2เนี่ยน้องแนนเขาจะแบบแนะนำเมนูอะไรแปลกๆมามื้อแรกก็แบบข้าวแช่คอมเมนต์บอกกูด้วยนะว่าแบบใครไม่เคยกินอยากรู้แบบมีผมคนเดียวหรือเปล่าที่แบบยังไม่เคยกินข้าวแช่คอมเมนต์บอกด้วยนะไอ้แหน่ย้อย ฮัลโหลครับน้องแนนครับ
ไม่หรอค่ะ
เป็นไงบ้างครับสบายดีป่ะครับ
ทำไมดีครับ
อย่างสีเหลือง
ไม่เปลี่ยนมุกมั้งเหรอ
ไม่มีสี
อะไรนี้เหรอ
มีแค่นี้คิดวันนี้คิดมาแค่นี้
โหอะไรวะ
คิดมาแล้วก็เล่นหน่อยดิอย่างสีเหลือง
Yellow
มะม่วง
mango
ใช้เมียง
ไม่ตอบ
เราไม่ create เลยเราแบบตามสคริปต์นี่หว่าอีกรอบสีเหลือง
Yellow
มะม่วง
mango
ไฟแช็ก
ปิโป้
แนนพี่หลานยัง
อะไร
เงาเหมือนกันใช่ไหม เล่นอะไร น้องแนนครับพี่ขอแบบเมนูเด็ดๆอีกเมนูนึงได้ไหมครับ
เมนูเด็ดๆเหรอ
เด็ดเหมือนพี่อ่ะ
กะเพราไม่มีอ่ะไม่ต้องได้กินแล้วมั้ง
ขอเมนูแซ่บๆอ่ะขอเมนูแซ่บๆอ่ะครับ
แซ่บแซ่บอยากกินยำอ่ะ
เราก็ใจโลเลนะคือเมื่อกี้พูดว่ากะเพราแล้วอยู่ดีก็ไปยำ เอาเมนูที่แนนชอบกินอะไรก็ได้อยากกินแบบเมนูโปรดแนนนะครับ
เมนูโปรดอยากกินอาหารญี่ปุ่นอะแต่ว่าไม่อยากให้พี่กิน
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่อยากให้พี่กินอ่ะอยากให้พี่กินอย่างอื่นแทนกะเพราแนนก็ชอบนะ
กะเพราอะไรอ่ะ
กะเพราแบบเผ็ดเผ็ด
กะเพราเผ็ดอีกแล้ว
ใช่แซ่บปะ
แนนรู้ว่าแนนรู้ไม่ใช่ว่าพี่ไม่กินเผ็ดอ่ะ
เอาเหรอก็บอกว่าเห็นบอกอยากได้กินแซ่บ
พี่หัดกินเผ็ดมาแล้วเว้ยเชื่อพี่ไม่ไหวจริงหรอเผ็ดแค่ไหน
เผ็ดอะเผ็ดที่สุด คือสั่งไปว่าเผ็ดเผ็ดครับนี้
โอเค
ในหมายเหตุอ่ะ
อ๋อโอเคอ๋ออยากฝึกให้พี่กินเผ็ดว่างั้น
ใช่กินเผ็ดแล้วระบบเผาผลาญดี
ปวดหัวเลยครับทุกคนขอบคุณน้องแนนมากครับ
โอเคค่ะ
โอเคครับก่อนไปครับชายเหมี่ยง
เชียงใหม่เชียงราย
ชายเลียง ชายสี่
มีเกี๊ยว
ชายน้อยอ่ะ
อะไรน้อยอะไรวะ
โอ้โหจบแล้วคุณแบบเล่นไม่จบอ่ะวัยรุ่นเซ็งโอเคครับขอบคุณน้องแนนมากครับโทรอีกไปทีนึงตอนแบบดึกๆนะครับ
โอเคค่ะโอเคขอให้พี่
ครับครับทุกคนก็เดี๋ยวผมขอแบบไปหากันแล้วนะแบบมีร้านไหนที่แบบกะเพราเผ็ดๆมั่งอะไรเงี้ยก็น้องแนนครับเดี๋ยววันนี้พี่จะไม่ทำให้น้องแนนผิดหวังแน่นอนน้องแนนอยากให้พี่กินเผ็ดใช่ไหมครับได้เดี๋ยววันนี้ครับผมจะมาโชว์ให้ชาวโซเชียลแคมได้เห็นกันว่าคนอย่างผมก็กินเผ็ดเป็นแหม่ย้อยสั่งแป๊บนึงครับ โอเคครับผมทุกคนตอนนี้เนี่ยกะเพราเผ็ดๆได้มาอยู่ตรงหน้าผมเรียบร้อยแล้วซึ่งกะเพราที่ผมสั่งมานี้นะครับเป็นร้านแบบผมเปิดไปเจอครับเริ่มน่ากินถามว่าเผ็ดไหมก็เห็นพริกป่ะเนี่ยพริกก็เยอะนะอันนี้ครับไม่ใช่เป็นกะเพราหมูทั่วไปนะเป็นกะเพรา3ชั้นครับทุกคนคือช่วงนี้ผมติดหมู3ชั้นครับทุกคนดูดิ คือช่วงนี้ผมติดหมู3ชั้นครับแล้วก็ผมได้ทำการแบบแอดข้อความไปตอนสั่งเข้าแบบป้าครับขอเผ็ดมากๆเผ็ดแบบแสบดากเผ็ดแบบคืนนี้นอนไม่หลับเผ็ดแบบหูอื้อไฟดับตับไหมก็อย่างที่ทุกคนเห็นครับก็ป้าเขาก็ได้ทำการแบบใส่พริกมาค่อนข้างเยอะนะครับก็โอเคเดี๋ยวเรามาชิมกันอยู่น่ากินมากครับทุกคน โอ้โห ต้องหิวกันบ้างแหละบอกเลยครับเนี่ย อร่อยครับทุกคนแต่แบบโคตรเผ็ดแต่รสชาติคือดีมากแต่เผ็ดแบบ ป้าแม่งทำตามที่ขอจริงครับทุกคนคือแบบอร่อยนะแต่แบบโคตรเผ็ดเลยครับแนนเล่นกูแล้วแนน กูไม่น่าขอกินอะไรเผ็ดเยอะๆเลยอ่ะเผ็ดที่หมาย ต้องบางมือทุกคน โอ้ยเชี่ยโคตรเผ็ดเลยสัส น้องแนนครับพี่ขอโทษ พี่ไม่สามารถทำตามความฝัน ที่น้องแนนให้พี่ได้อะกูไม่กินเผ็ดเลยสัส โอเคครับผมทุกคนสวัสดีสวีดัตพี่น้องชาวไทยตอน 1:23 ด้วยครับก็อย่างที่ทุกคนเห็นสภาพผมครับพอดีว่าเพิ่งตื่นครับทุกคนขอสารภาพเลยครับว่ายังเหนื่อยครับหลังจากที่ผมได้กินกะเพราเผ็ดนรกแตกพริกที่แบบยมบาลเป็นคนตำแบบทุกคนเคยไหมครับแบบเสร็จอะไรเสร็จแล้วแบบทำธุระอะไรเสร็จแล้วออกมานั่งเก้าอี้แล้วแบบนั่งไม่ได้นั่งแล้วแบบต้องค่อยๆนั่งแบบอุ๊ย โอ้ยอะไรเงี้ยอ่ะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมมันจะโทรถามน้องแนนแล้วก็ถามกันดีกว่าว่ามื้อเย็นมีเมนูอะไรเด็ดๆบ้างไหมกูเข็ดกับกะเพราแล้วนะ
สวัสดีครับ
น้องแนนครับพี่มีอะไรบอกครับ
ว่าไงครับ
ตอนเย็นพี่สั่งกะเพรามาตามที่แบบน้องแนนแนะนำมาใช่ไหมครับพี่แสบตูดบ้างเลยครับพี่บอกตามตรง
ครับ ไงเห็นไหมบอกแล้วระบบเผาผลาญมันดี
พี่แบบนั่งไม่ได้อะคือพี่ทำอะไรเสร็จใช่ป่ะแล้วจะมานั่งเก้าอี้อะนั่งไม่ได้คือแบบมันแสบมากเอาจริงน้องแนนทำพี่ทรมานนะเว้ยต้องรับ
เขาเผ็ดทำเผ็ดขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ต้องรับผิดชอบชีวิตพี่ด้วยนะบอกเลย
เออแล้วข้าวแช่เป็นไงอร่อยไหม
เขาแช่ <laughs> ลืมบอกตอนเขาแช่ใช่ไหมเขาแช่คือแบบกินแล้วแบบคิดถึงคุณยายอ่ะเอาจริงอร่อยครับอร่อยแต่ว่าพี่ไม่รู้ว่าพี่กินถูกหรือเปล่าอ่ะมันจะมีข้าวมาใช่ไหมมีน้ำที่แบบมีกลิ่นมะลิใช่ไหม
ใช่
แล้วก็เอาน้ำแข็งใส่เข้าไปอีก
ใช่
พี่ขอสารภาพได้ปะ
อ่า
คือพี่กินแล้วแบบไม่ชอบเพราะมันเย็นพี่เลยเอาไปเวฟ
แล้วเราเป็นไง
แล้วกินก็เหมือนข้าวต้มเวฟแล้วอร่อยเวฟแล้วกินได้อ่ะนั่นแหละอีกมื้อนึงครับน้องแนนครับมีแบบเมนูอะไรแบบแนะนำไหมครับ
มื้อเย็นหนอมื้อเย็นนั้นต้องกิน healthy อ่ะพี่เป็ด
โอเคครับโอเคครับ
แนนกินสลัด
สลัดด้วยขี้แตกแน่คืนนี้
กินไอ้นี่ด้วยอ่ะกินรู้จักกระบับปะ
แนนพี่ไม่ได้สั่งให้แนนกินนะพี่กินเองนะ
ให้กินแทนไง
โอเคโอเคโอเค
แนนกินไม่ได้ก็เลยอยากให้กินแทน
เคบับเหรอ
ใช่กระบับมันเหมือนเคบับไหมที่กระบับไก่ม้วนอ่ะน่าจะเหมือนกับเรียกเคบับมะ
แนนมึงสรรหาอาหารแต่ละอย่างมาจากไหนวะจริง
นี่ไง
ต้องมีสลัดแล้วก็ต้องมีกระบับ
ใช่แค่นี้พอ
โอเคเดี๋ยวลองหาดูครับโอเคโอเค
ห้ามกินน้ำโค้กนะมื้อเย็นอ่ะ
ต้องกินน้ำอะไร
ลืมบอกตั้งแต่เช้าอ่ะว่าแนนไม่กินน้ำอัดลมอ่ะ
กะเพราพี่เต็มคอหมดกระป๋องอ่ะ
อืม
โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคครับ
ครับโอเคครับทุกคนเราได้เมนูที่แบบที่เราจะสั่งเรียบร้อยแล้วครับแต่ว่ากระบับมีจริงว่ะมีหลายราคามากครับมันมีอันนึงครับที่แบบสะดุดตาผมมากกระบับไก่ม้วนชีสพอดินชื่อก็แบบนี้แล้วป่ะในกระบับนะครับมันจะมีแบบให้เลือกหลายอย่างครับนี่ครับมันจะมีให้เลือกอันดับแรกนะครับปูอัดเราเลือกว่าหนึ่งพอครับปูอัดไม่กินแล้วก็มีไส้กรอกไก่หนังกรอบทุกอย่างครับนี่มีหลายเลเวลคือแบบเพิ่มตังค์อ่ะเอาง่ายๆถ้ามึงอยากกินเยอะมึงก็เพิ่มตังค์อ่ะดูดิสัตว์แต่ละเวลคือราคาทั่วไปเนี่ย192ถ้าเกิดเราติ๊กถูกหมดอ่ะกูว่าเป็นพันผมจะซัดทุกอย่างครับเลเวล5หมดเลยเลเวล5เลเวล5 ดู5แล้วก็เต็ม max ครับเต็ม max ดูครับเต็ม max หมดเลยครับราคาทั้งหมดนะครับ 1,350 กว่าบาทก็เดี๋ยวรอกระบับก่อนแล้วกันเจอครับส่วนสลัดเดี๋ยวซื้อเซเว่นเอาแล้วกัน โอเค โอเค เหนื่อยโอเคครับผมทุกคนตอนนี้เนี่ยกระบับกระโบกระบีกระบะของเราเนี่ยมาอยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับทุกคนอันนี้บอกก่อนนะครับทุกคนอันนี้บอกก่อนคือเมื่อกี้ร้านเขาโทรมากระบับมันก็คือเคบับแหละครับเท่าที่ผมดูหน้าตามันคือเคบับเลยครับเคบับก็คือแบบที่มีแป้งอ่ะแล้วก็แบบมีพวกเนื้อพวกแบบผักอะไรใส่ซอสอะไรเงี้ยมันหน้าตาเป็นไงครับแต่ว่าเนื่องด้วยจากกระแดะสั่งเยอะครับคือแบบติ๊กทุกอย่างเยอะๆอะไรเงี้ยมันเลยทำให้ทางร้านเนี่ยไม่สามารถม้วนหรือแบบห่อให้แบบเป็นเหมือนรูปที่แบบผมโชว์ได้ครับมันใหญ่เกินไปมันห่อไม่ได้ทางร้านเนี่ยเขาเลยโทรมาครับก็คือเขาได้ทำการแยกให้ครับเป็นอย่างนี้นี่ จริงๆอ่ะมันต้องมีแป้งแล้วก็มีกับใช่ไหมแต่ว่าเขาแยกแป้งกับกับมาให้เพราะว่ามันใหญ่เกินไปเนี่ยมันห่อไม่ได้เพราะกูสั่งเยอะแล้วก็สลัดครับสลัดหมดแนนพี่ขอโทษ เฮ้ยน่ากินว่ะแป้งเป็นอย่างนี้นะครับแป้งชิมดิ เฮ้ย แป้งอ่ะเรามาดูนี่หน่อยครับทุกคนกระบับกระบบหนามากเราลองแหวกดูว่าข้างล่างเป็นยังไงน่ากินมากครับทุกคนโอ้โหแต่กูไม่น่ากระแดะแบบสั่งแบบเยอะๆเลยไม่งั้นกูได้กินแบบคนธรรมดาแล้วในเมื่อมันห่อไม่ได้จะมีให้ติ๊กทำไมเยอะๆผมไม่เข้าใจถ้าห่อไม่ได้ก็เอาเท่าที่ห่อได้สิเดี๋ยวผมงงตรงเนี้ย 1,300กูคุ้มไหมโอ้โหไม่ได้ครับทุกคนเละและไอสัตว์เละและอ่ะในนี้มีอะไรบ้างนะครับทุกคนก็อันดับแรกนะครับที่เราเห็นน่ะ มีขนมปังกรอบเฮ้ยอร่อยสัตว์ทุกคนอันนึง ไอเชี่ยคือดีมากขนมปังกรอบคือดีมากและนี่นะครับมีส่วนผสมนะครับมีไส้กรอกปูอัดขนมปังกรอบแล้วก็เนื้อแล้วก็ชีสน่าจะต้องกินงี้นะใช่ไหมกระบะ ม้วนนี่ครับทุกคนกระบะจิ๋ว ขอลองกินแบบชีสดินี่อันนี้มีชีสครับชีสล้วนๆ ไม่ควรสั่งชีสเยอะจริงๆไม่มีชีสอร่อยมากเนี่ยจริงๆกินอันนี้ก็ได้นะเนี่ยมันมีขนมปังให้เห็นขนมปังไหมเนี่ยเนี่ยขนมปังเห็นไหมแป้งไม่ต้องก็ได้ครับกินนี้ก็เลย ก็เคบับนะมันต่างกันตรงไหนอ่ะมันก็คือเคบับเดี๋ยวผมเอาชีสออกให้ดูเห็นชีสปะเนี่ยชีสน่าเป็นอาหารสไตล์เม็กซิกันนะผมเดาก็หลักๆนะครับก็จะมีพวกแบบเนื้อนะครับไส้กรอกแล้วก็มีพวกแบบแตงกวามีผักแบบต้นหอมปูอัดหลักๆประมาณนี้นะครับแล้วก็มีขนมปังกรอบก็เป็นซอสพวกแบบซอสสไตล์เม็กซิกันใครไม่เคยกินลองกินได้นะครับผมว่าอร่อยดีอย่างสุดท้ายนะครับมีใครรู้มั่งครับว่ากระบับต่างเคบับยังไงคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับกระบับกับเคบับมันคืออะไรมันคือญาติฝ่ายไหนพ่อแม่พี่น้องไหนคนละพ่อหรือคนละแม่หรืออะไรยังไงเช่นไข่หรือตะไบใครรู้บอกได้แล้วกันนะครับครับผมรวนก็สำหรับวันนี้ก็เท่านี้แล้วนะครับแล้วบอกกูเนี่ยมื้อเย็นแบบกินเบาๆสลัดไม่น่าเบานะขนาดนี้ เข้าทุกคนก็เท่านี้นะครับสำหรับ challenge กินตามน้องแนน1วันก็วันนี้ก็ดีครับได้กินอาหารที่แบบไม่เคยกิน2อย่างนั่นก็คือข้าวแช่ กับกระบับคือเคบับหรือเปล่ากูก็ไม่รู้น่าจะมีเด็กหลายๆคนที่ไม่รู้จักกระบับคืออะไรเหมือนผมแล้วก็ข้าวแช่คืออะไรเหมือนผมเลิศใครนะครับมีแบบ challenge อะไรอะไรน่าสนใจที่แบบทำในห้องได้อะไรเงี้ยก็ลองแนะนำมาละกันเพราะว่าช่วงเนี้ยแบบไม่สามารถออกไปไหนข้างนอกได้ตอนเนี้ยซึ่งแบบมีหลายคนคอมเมนต์มาเยอะหรือแบบบอกผมมาเยอะว่าเฮ้ยพี่เป็ดทำไมช่วงนี้นั่งคลิปอยู่ห้องอ่ะไม่ไปไหนบ้างเลยโควิดมันจะออกไปไหนไรแม่ย้อยรอโควิดหายเดี๋ยวพี่จัดให้แจ่มๆนะครับน้องๆครับผมดูสำหรับคลิปนี้ไม่เอามาจะแค่ไหนสุดท้ายต้องเพลาเพราะว่าลาไปก่อนเดี๋ยวขอตัวกินกระบับกระโบกกระเบ้กันแล้วกันนะครับบ๊ายบายกูอยากเอาชีสออกมากเลยเนี่ยอร่อยนะแต่แดกยากเสียตังค์นะ ดีบุย